มาทำไก่ป๊อปง่ายๆใช้ของแค่ 3 อย่างกันค่ะทุกคน ใครอยากลองทำไก่ป๊อปกินเองนะคะ ลองมาดูคลิปนี้กันได้เลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อน ขั้นตอนแรกนะคะแพรจะนำเนื้อสันในไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งชุบทอด วันนี้แพรใช้เป็นแป้งรสดีห่อเหลืองนะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เอามาคลุกกับไก่แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไก่ใส่กระชอนหรือตะแกรงค่ะ ลงไปจุ่มน้ำก่อน1รอบ ชุบแค่รอบเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไก่ใส่ลงในแป้งเดิมตอนแรกค่ะ จากนั้นก็จะใช้มือนะคะ บีบให้ไก่กับแป้งมาติดกัน ใช้มือขย้ำขย้ำนิดนึงนะคะ ให้แป้งมาติดที่ตัวไก่ จากนั้นเราจะเอาใส่กระชอนอีกครั้ง แล้วจะสะบัดแป้งส่วนเกินออกค่ะ เสร็จแล้วจะเอาไปจุ่มน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เอามาเคาะใส่แป้งเดิมอีกรอบนึง แล้วก็บีบขยำให้แป้งติดกับไก่อีกครั้งนะคะ เขาจะได้เป็นเกล็ดสวยๆ พอขยำเสร็จแล้วนะคะ แพรจะร่อนแป้งออกอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะนำไก่ลงไปทอดในน้ำมันร้อนจัด โดยแพรนะคะจะเปิดไฟเป็นปานกลางไว้ก่อน แล้วพอช่วงท้ายๆนะคะ เราจะเร่งเป็นไฟแรง แล้วตักไก่ขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้เป็นไก่ป๊อปแล้วค่ะทุกคน ง่ายมาก ลองเอาไปทำกันดูนะคะ